สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายพามาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ปลาช่อนนะคะนี่มีไข่ด้วยเห็นไหมคะ กำลังตำเราจะต้มเครื่องนะคะ เครื่องเทศนะคะตะไคร้ใบมะกรูด หัวข่านะคะ กระเทียมหอมนะคะ แล้วก็พริก ต้มไปด้วยกันเลยนะคะ พอเปื่อยแล้วเราก็ต้มปลารวมไปแล้ว นี่ยายตักมาตำแล้วนะคะ พริกตำพริกตำกระเทียมตำหอมแดงตำ รวมกัน นี่ แล้วก็เนื้อปลาฉีกใส่นะคะ แล้วก็ตำนะคะ ทุกคน นี่ ตำให้เข้ากันเลย มีปลา มีไข่ด้วยนะ วันนี้ปลาช่อนนะคะ ตำให้เข้ากันนัวๆเลย น้ำยาขนมจีน ตีนไก่นะคะ กับเลือด สูตรของยายอร่อยมากๆนะคะ นี่ เครื่องก็เหมือนทั่วไปละค่ะตำ เขาเรียกว่าน้ำยาป่า ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ข่า กระชายนะคะ ยายไม่ใส่ขิงค่ะ ใครจะใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่ายายไม่ใส่ ยายใส่ หัวข่าแทนนะคะ ทุกคน โขลกให้เข้ากันจ้า โขลกไปเรื่อยๆนะคะ มีก้างปลาเอาออกก่อน นี่มีไข่ปลาด้วย เนื้อปลานัวๆเลยจ้า เมื่อกี้แม่ตำแล้วนะคะตำเนื้อปลาแล้ว แล้วแม่ก็จะเอามาใส่นี่ค่ะ อันนี้น้ำน้ำซุปของเราก็ใส่ตีนไก่ไปด้วยนะคะนี่น้ำยาขนมจีนนะคะ นี่ต้มน้ำไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ที่เราตำเมื่อกี้นี่ค่ะมาใส่นะคะ ทุกคน ตอนนี้ยายกับสิพามาเฮ็ดต่อด้วยจ้า มาทำต่อกันนะคะ นี่เนื้อปลาที่เราตำไว้นะเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคน นี่ นี่ เห็นไหมคะ นี่ขยำขยำขยำเอาน้ำใส่แล้วก็ตักใส่หม้อเลยจ้า บุ๊บ นี่น่าอร่อยไหมคะ นี่ สูตรบ้านๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ อืมนัวๆเลยจ้า มีตีนไก่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาเลือดมาใส่ มีเลือดด้วยนะคะ เลือดต้มไว้แล้ว ต้มเอาน้ำออกนะคะ เลือดจะได้ไม่คาว เราต้องทำให้ดีนะคะ เท้าไก่ตีนไก่นี่เราก็ล้างน้ำเกลืออย่างดี แล้วก็ต้มรินน้ำทิ้งนะคะ ทุกคน น่าอร่อยไหมคะ มากินด้วยกันนะคะ ลองทำดู ลองทำดู อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหม้ออย่างใหญ่เลย เดี๋ยวจะไปเอาเลือดมาใส่ รอแป๊บหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็คือเลือดไก่ของยายค่ะ ที่ยายต้มเอาไว้นะคะ รินน้ำออกให้สะอาดนะคะ อย่าต้มให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวเลือดไก่เราจะบวมไม่อร่อยนะคะ ถ้าเลือดบวมแล้วไม่อร่อยนะคะ ทุกคน นี่แน่ เห็นไหมคะ มีทั้งตีนไก่ มีทั้งเลือดไก่ ไม่น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวลองชิมดูก่อน รสชาติ แต่ยายกะว่าพอดีแล้ว ชิมก่อนนะคะ อืม หอมอร่อยนัว ดูไข่ปลาสิคะทุกคน ไข่ปลาลอยฟ้องเลยปลาช่อนตัวใหญ่ เสร็จแล้วก็ใส่หอมลงไป นี่ จบแล้วจ้า เสร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ทำตามนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า สวัสดีจ้า แกงหม้อใหญ่เสร็จแล้ว มาตักให้ดู เอามากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ